วัสดีจ้า ไม่ละค่ะเจ๊โฮมราเพลิน Official นะคะ ท้ายน้ำใหม่บ้างอีกแล้วค่ะ น้ำคืนอีกแล้วค่ะ น้ำฝนมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นคลิปเก่านะคะคลิปใหม่นะคะให้เบิ้งซ้ำอีกค่ะ รีวิวซ้ำอีกรอบนะคะ น้ำขึ้นนะคะแต่ว่าป่าคือบ่มีป่าทางนี่คือบ่มีป่าเนาะค่ะ บ่มีป่ากับเบิ่งวิวสวยๆกันเลยนะคะ บ่มีป่ากับเบิ่งวิวสวยๆเนาะค่ะเนาะ มันขัดสะดุ้งเรียงรายเลยค่ะ เรียงรายเลยนะคะ อันนี้เตรนสะพานนะคะ เตียนสะพานค่ะนี่ เอาวิวสวยๆนะคะบ่ได้เบิ่งป่าดอกมื้อนี้เบิ่งวิวก็พอ ไม่ยกให้เบิ่งแน่สะดุ้งนี่ถือว่านี่ อุ้ยทำไมมันร้อนจังเลย มาแล้วค่ะ <laughs> พุ่นล่ะค่ะเพิ่นกระท่อมพักผ่อนนะคะเนี่ยกระท่อมพักผ่อนค่ะ อุ้ยฮ้อนคักแล้วค่ะ รีวิวให้เบิ่งนะคะ สวยบ่ค่ะสวยบ่ น้ำก็บ่ใสถ้าน้ำใสก็สิเป็นตาเล่นนะคะ ปลาไปไหนหมดเนาะปลานี่ บ่มีปลาขึ้นมาแล่นให้เบิ่งเลยค่ะ มันบ่มีปลาได้บ่มีผู้ใดยกสะดุ้งให้เบิ่งนะคะ โอ้ยบ่ได้ถ่ายงานหลายมื้อแล้วเด้อจ้าพี่น้องกันไปงานขาวดำก็เลยบ่ได้ถ่ายแล้วค่ะ ยากหลายค่ะพี่น้องกัน เป็นงานขาวดำก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปค่ะ อ่าบาทนี้แล้วล่ะล่ะจ้าบาทนี้แล้วล่ะค่ะ เอาสวยสวยวิวสวยๆนะคะ มือกับสั้นล่ะค่ะกินกาแฟมาหลาย คุยกันเลี้ยงปลา ตอนนี้ยายห้องก็สิออกไปหน้าแล้วค่ะออกไปบ้านสวนนะคะพายายห้องเข้ามาในงานเข้ามาในบ้านนะจ้า น้ำกำลังไหล พูดล่ะค่ะทางมันก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้า เอาวิววิววิวชมวิวไปก่อนนะคะ พูดล่ะค่ะยามคืนมันก็สิมานอนยกอยู่นี่ค่ะ ถือว่าเป็นหม้องท่องเที่ยวก็ได้เด้อค่ะนี่ อันนั้นจักรยานคู่ใจยายโฮมนะคะ เพิ่งพักกฐินหลายหลายจ้ะ จ้ะ เบิ่งนะคะเบิ่งวิวนะจ้าสวยๆงามๆ สิพากันไปไสน้อ <laughs> ที่ เพิ่นเว้าเรื่อง YouTube มีหมาบ่น้อแถวนั้น ที่ข้อยอยากไปถ่ายอั่นวิวทุ่งนาทุ่งไร่ นี่ค่ะ เอาเบิ่งสิไปเนี่ยค่ะทางสิไปบ้านยายโฮมอันนี้ทางไปทางไปนาพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ครับเป็นบ้านสวนนะจ้าบ้านสวนนะคะ อันนี้บ้านสวนจ้า เห็นว่าบ้านยายโฮมก็ส่วนมากก็จะมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาจั่งซี้ล่ะจ้า อันนี้เพิ่นมีโรงสีโรงสีนอกหมู่บ้าน อันนี้ก็ เป็นหม้องอยู่พี่น้องค่ะ เห็นบ่ค่ะบ้านยายโฮมจะเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า เป็นตาอยู่แท้ค่ะ <laughs> อันนี้บ้านสวนเพิ่นนะคะ ค่ะทุ่งไร่ทุ่งนาค่ะ บายค่ะ เย็นสบายนะคะ เบิ่งวิวเด้อค่ะเด้อวิวค่ะ สวยๆนะคะ มีแต่บ้านสวนนะคะแถวนี้มีแต่บ้านสวนนะจ้า แต่บ้านสวนนะคะ บ้านยายโฮมมีแต่ทุ่งไร่ทุ่งนามีแต่ป่าเด้อค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นป่า เอาก็ส่ำนี้ล่ะค่ะยายโฮมฮ้อนแรงถ่ายบ่จบอั่นคลิปซ้ำค่ะฮ้อนแรงหลายเอาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊โฮมลำเพลิน Official ด้วยนะจ้า กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยค่ะโอ้ยบ้านสวนเพิ่นไหมค่ะงามๆค่ะ อันนี้หลังบ้านสวนเพิ่นนะคะ เอาส่ำนี้นะคะคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อค่ะเด้อ เบิ่งให้ได้เด้อจ้าเบิ่งให้นะคะขอบคุณมากมายร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนนะจ้าบ๊ายบายค่ะ